สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับรายการ Wedding 101 with MC Beam by Fahever นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็อย่างที่เห็นในปกคลิปนะคะบีมจะมาพูดถึง New normal ของงานแต่งงานกันค่ะ คำว่า New normal เนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นที่คุ้นหูกันมากขึ้นสำหรับคู่บ่าวสาวที่กำลังจะจัดงานในช่วงของครึ่งปีหลังของปี 2563 นี้นะคะก็มีเรื่องของระบบระเบียบมาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับไวรัส covid-19 เนี่ยเข้ามาให้คู่บ่าวสาวของเราได้ทำความรู้จักได้เรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติกันหลากหลายมากขึ้นนะคะมาตรการต่างๆนะคะที่วันนี้บีมรวบรวมนำมาให้ทุกคนเนี่ยต้องบอกว่า บีมรวบรวมมาจากประสบการณ์ของการจัดงานแต่งงานให้กับคู่บ่าวสาวที่ได้ผ่านการจัดงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งในช่วงที่ก่อนจะล็อกดาวน์จริงจังแล้วก็ช่วงหลังจากที่คลายล็อกดาวน์มาแล้วนะคะก็เดี๋ยวนำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ค่ะในคลิปนี้เลยว่า New Normal สำหรับงานแต่งนะคะจะสามารถปฏิบัติได้อย่างไรบ้างให้ถูกต้องปลอดภัยแล้วก็สามารถจัดงานได้อย่างสบายใจค่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ กลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ New Normal อย่างที่บีมเกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าบีมไม่สามารถที่จะพูดลงรายละเอียดได้แบบครบทุกเม็ดนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนะคะ แต่ว่าจะขอสรุปวิธีการในการจัดงานแต่งงานนะคะ แบบ New Normal ให้เซฟแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็สามารถจัดงานได้แบบที่บ่าวสาวเนี่ยไม่ต้องกังวลมาก มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะขั้นตอนที่1นะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการเลือกสถานที่ค่ะ การเลือกสถานที่เนี่ยนะคะบีมแนะนำว่าให้บ่าวสาวเนี่ยเลือกสถานที่ให้เผื่อสำหรับจำนวนแขกที่เราจะจัดงานนิดนึงค่ะคำว่าเผื่อในที่นี้ก็หมายถึงว่า ถ้าคุณจะจัดงานแขกสัก 250 ถึง 350 ให้เลือกห้องที่กว้างกว่านั้นค่ะ อาจจะเป็นห้องที่รองรับได้สัก 400 450 นะคะ เผื่อว่าในช่วงนั้นค่ะที่จัดงานเนี่ยอาจจะมีการเข้มมาตรการมากขึ้น หรือว่ายังจะมีการให้ social distancing กันอยู่นะคะ เราจะได้สามารถที่จะขยับขยายใช้พื้นที่ ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมได้โดยที่ไม่ต้องตัดหรือว่าลดทอนจำนวนแขกค่ะ ก็ใช้วิธีเว้นระยะห่างเอาแทนนะคะ ถ้าเราเผื่อห้องเอาไว้ก่อนก็จะสามารถให้เราขยับขยาย ปรับจัดงานได้นะคะ แล้วก็แนะนำให้เลือกเป็นห้องที่ สามารถกั้น partition ได้ก็ได้ หรือว่ามีโซน Open Air เป็นบางส่วนก็จะดีมากๆเลยนะคะ คือถ้าเป็น outdoor ไปเลยเพียวๆแบบไม่มี indoor เลยเนี่ย เชื่อว่าบ่าวสาวหลายคนเนี่ยยิ่งเป็นคนไทยด้วยแล้วเนี่ยน่าจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะอากาศบ้านเรามันก็ร้อนมากนะคะ แล้วก็ฝนเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ ดังนั้นก็แนะนำว่าถ้าเลือกเป็นห้องที่มีแต่ indoor อย่างเดียวก็ให้เลือกเผื่อไซส์ไว้หน่อยค่ะ หรือว่าจะเลือกเอาห้องที่เพดานสูงหน่อย แล้วก็เลือกที่มีพื้นที่แบบที่ ครึ่งหนึ่งเป็น outdoor หรือว่าเปิดโล่งเพื่อให้อากาศสามารถระบายถ่ายเทได้ แขกก็สามารถออกไปยืนข้างนอกได้ ไม่อยากอยู่ในอากาศที่เป็นอากาศปิดนานจนเกินไป ก็สามารถเดินออกไปพักผ่อนผ่อนคลายที่บริเวณด้านนอกที่เป็นโซน outdoor ได้นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะเป็นเรื่องของการเว้นระยะห่างเกี่ยวกับการใช้พื้นที่ในโซนต่างๆค่ะ ตั้งแต่บริเวณโซนของโต๊ะลงทะเบียน ไปจนถึงเก้าอี้ของทั้งผู้ใหญ่ที่นั่งบนเวทีสำหรับงานหมั้น แล้วก็เก้าอี้สำหรับแขกที่ร่วมพิธีการภายในงานด้วยนะคะสำหรับเก้าอี้ของผู้ใหญ่บนเวทีค่ะในช่วงพิธีงานหมั้นเช้านะคะ อันนี้บิมค่อนข้างอยากจะให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับเก้าอี้ของแขกผู้ใหญ่ที่อยู่บนเวทีนิดนึงค่ะ เพราะว่าอยากจะให้บ่าวสาวเนี่ยมีการไปคำนวณค่ะว่าผู้ใหญ่ที่จะต้องขึ้นไปเป็นสักขีพยานบนเวทีในช่วงระหว่างพิธีหมั้นเนี่ยมีจำนวนกี่ท่านแล้วเวทีของเราสามารถรองรับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คือถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเนี่ยเช่นมีเถ้าแก่บ้านละ2พ่อแม่อีก2ก็เป็นรวมเป็นฝั่งละ4รวมทั้งหมดเป็น8คนแบบนี้ค่ะ ก็จะต้องใช้เวทีที่ค่อนข้างกว้างหน่อย เพราะว่ายังแนะนำให้เว้นระยะห่างนะคะระหว่างเก้าอี้ต่อเก้าอี้แล้วก็เลือกใช้เป็นเก้าอี้เดี่ยวที่ไม่ใช่โซฟาแทนก็จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลในเรื่องของ social distancing ได้นะคะในแง่ของการจัดเก้าอี้ที่อยู่ภายในงานค่ะก็เว้นระยะ ห่างพอสมควรเอาตามที่พื้นที่จะเอื้ออำนวยแล้วกันแต่ว่ายังไงก็ยังอยากจะให้ยึดว่าเว้นเก้าอี้เว้นระยะห่างไว้สักนิดหนึ่งนะคะอย่างที่3ค่ะเลือกใช้ทีมงานในการที่จะอำนวยความสะดวกค่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าใครตามบีมมานานๆนะคะก็จะพอทราบกันอยู่ว่าบีมมีทั้งบริการของช่างภาพช่างวิดีโอถ่าย Pre-Wedding Presentation พิธีกรรันคิวนะคะแต่ว่าบีมจะไม่เคยจะ push ลูกค้าหรือว่าบอกลูกค้าว่าจ้างพ่วงหลายๆอย่างหลายๆอันพร้อมกันสินะคะเพราะว่าบีมค่อนข้างจะเคารพการตัดสินใจของลูกค้าพอสมควรแต่ว่าในเคสนี้ค่ะสำหรับ New Normal นะคะบีมค่อนข้างจะเชียร์ให้ลูกค้าเนี่ยเลือกใช้บริการแม่งานรันคิวอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นทีมของบีมก็ได้ค่ะใช้บริการแม่งานรันคิวที่เป็นแม่งานรันคิวงานแต่งงานมืออาชีพเข้ามาช่วยดูแลน่าจะช่วยได้ดี มากๆเลยทีเดียวนะคะหน้าที่ของทีมแม่งานรันคิวค่ะเขาจะสามารถช่วยเราได้ในหลายๆอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลอำนวยความสะดวกแขกแล้วก็ช่วยเตือนแขกในช่วงเวลาของการที่จะเดินมาร่วมพิธีต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำสังข์การขึ้นเวทีเพื่อถ่ายภาพหมู่นะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนของการถ่ายภาพหน้า backdrop ในช่วงเวลาของงานเลี้ยงฉลองแม่งานรันคิวจะช่วยได้มากไม่ว่าจะเป็นการปั๊มเจลแอลกอฮอล์ให้กับแขกก่อนที่แขกจะเดินเข้ามาถึงตัวบ่าวสาวเป็นการจัดแถวให้แขกสามารถที่จะยืนเว้นระยะห่างกันได้พอสมควรในระหว่างที่เข้าคิวรอที่จะถ่ายภาพหรือว่ารอที่จะเซ็นอวยพรต่างๆนะคะรวมไปถึงการช่วยกระชับเวลาค่ะเพราะอย่างที่ทราบกันก็คือทางรัฐเนี่ยให้เราสามารถจัดงานแต่งงานได้เพียงแต่ว่าอยากจะให้เราเนี่ยช่วยกระชับเวลาหรือว่าลดทอนพิธีการที่ไม่จำเป็นอื่นๆออกไปนะคะแล้วก็บิมส่วนตัวบิมเชื่อว่าบ่าวสาวเนี่ยไม่มีคู่ไหนหรอกที่อยากจะตัดทอนพิธีการนะคะอาจจะทำได้แค่ลดนะคะหรือว่าลดจำนวนแขกหรืออะไรพวกนั้นแต่ว่าลดทอนพิธีการเนี่ยแต่งงานครั้งเดียวค่ะถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะตัดพิธีไหนเลยนะคะดังนั้นแม่งานรันคิวสามารถช่วยเราได้มากในส่วนของตรงนี้ค่ะเพราะว่าการจัดคิวแขกการจัดแถวแขกการทำให้งานเป็นระเบียบระบบในแง่ของการเชิญผู้ใหญ่ขึ้นมารับไหว้ยกน้ำชาถ่ายภาพหมู่และร่วมพิธีต่างๆเนี่ยถ้ามีแม่งานรันคิวเนี่ยเขาจะสามารถจัดได้เป็นระบบทำให้การแออัดแล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในแต่ละพิธีการเนี่ยน้อยลงไปมากเลยค่ะเรียกว่าสามารถคุมแล้วก็บริหารจัดการเวลาได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะข้อที่4ค่ะพูดถึงเรื่องของอาหารที่ใช้ในการจัดเลี้ยงค่ะในช่วงนี้นะคะบิมจะแนะนำลูกค้าแทบทุกคู่เลยค่ะว่าถ้าเป็นไปได้นะคะให้เลือกใช้วิธีการจัดเลี้ยงแบบที่เป็นซุ้มอาหารหรือว่าเป็นค็อกเทลเอาน่าจะสะดวกที่สุดค่ะการเป็นซุ้มอาหารหรือว่าเป็นค็อกเทลโดยที่มีพนักงานของโรงแรมคอยยืนหยิบยืนตักให้นะคะจะช่วยลดจุดสัมผัสร่วมได้ค่ะการทานโต๊ะจีนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องหมุนไปหมุนมาจับช้อนกลางเดียวกันนั่งใกล้กันนะคะแบบนี้มันจะไม่ค่อยถูกสุขอนามัยสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเลือกเป็นแบบซุ้มอาหารเนี่ยส่วนมากซุ้มอาหารแทบทุกประเภทค่ะอาหารจะถูกอุ่นอยู่ในซุ้มอยู่แล้วดังนั้นอาหารจะผ่านความร้อนตลอดเวลาแล้วน้องๆทีมงานเจ้าหน้าที่ของทางโรงแรมหรือว่าของทางจัดเลี้ยงเนี่ย เขาจะเป็นคนคอยตักให้ซึ่งระหว่างนั้นเขาจะดูแลสุขอนามัยของตัวเองค่ะจะได้ไม่ต้องมีการปนเปื้อนกันระหว่างมือของแขกคนนึงกับมือของแขกอีกคนนึงนะคะก็น่าจะช่วยได้ดีมากการเลี้ยงแบบค็อกเทลนะคะก็ค่อนข้างที่จะแนะนำค่ะเพราะว่าไม่ต้องมานั่งรวมกันในโต๊ะโต๊ะเดียวนะคะสามารถเลือกเป็นโต๊ะ food stall เล็กๆนะคะเป็นโต๊ะค็อกเทลเล็กๆให้แขกไปยืนจับกลุ่มกันเฉพาะคนกลุ่มที่มาด้วยกันก็น่าจะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าการจัดงานแบบโต๊ะจีนค่ะถัดมาค่ะจะเป็นเรื่องของการลดพิธีการที่ไม่จำเป็นออกค่ะคำว่าพิธีการที่ไม่จำเป็นนี้นะคะอย่างที่บิมพูดไปเมื่อกี้ค่ะบิมเชื่อว่า ผู้หญิงผู้ชายเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยก็ถ้าเลือกได้ไม่อยากจะลดทอนวิธีการไหนเลยเนาะแต่ว่าการจัดงานในช่วงนี้ถ้าได้ฤกษ์มาในช่วงนี้ทุกอย่างได้เตรียมการไปหมดแล้วเนี่ยก็จำเป็นจะต้องจัดให้ครบถ้วนตามฤกษ์นะคะบีมก็มีวิธีการที่จะลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นของการจัดพิธีการต่างๆมาให้ฟังคร่าวๆดังนี้ค่ะอย่างแรกนะคะก็อาจจะลดทอนพิธีการของการแห่ขันหมากแล้วก็กั้นประตูค่ะซึ่งการกั้นประตูเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องกั้นเลยนะคะแต่ว่าให้เปลี่ยนจากการเล่นเกมที่จะต้องถึงเนื้อถึงตัวเล่นเกมที่จะต้องออกกำลังต้องโดนกันต้องอยู่ใกล้กันรวมกลุ่มกันหัวเราะกันเยอะๆเนี่ยก็ให้เลือกเป็นแค่เพื่อนเจ้าสาวมายืนแล้วก็อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวก็แจกซองผ่านประตูเอาพอที่จะให้เป็นกิมมิคเล็กๆให้พอที่จะได้รู้สึกว่าได้เก็บภาพบรรยากาศในช่วงเวลาของการแห่ขันหมากค่ะหรือว่าเจ้าบ่าวคู่ไหนเจ้าบ่าวท่านไหนนะคะจะรู้สึกว่า อยากจะไฮเทคนิดนึงค่ะอยากจะลดการสัมผัสไปเลยเพื่อนเจ้าสาวเตรียม QR code มาให้เจ้าบ่าวสแกนแล้วก็โอนผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เลยโดยที่ไม่ต้องสัมผัสร่วมโดยการหยิบซองนะคะจริงๆก็มีคู่แต่งงานคู่บ่าวสาวที่บิมดูแล หลายคู่เหมือนกันนะคะที่ใช้วิธีเป็นสแกน QR code โอนเข้าบัญชีเพื่อนเจ้าสาวไปเลยค่ะก็เท่ดีเหมือนกันนะคะถัดมาค่ะบ่าวสาวอาจจะเลือกของชำร่วยนะคะเป็นการแจกสเปรย์แอลกอฮอล์ให้แขกค่ะหรือว่าแจก face shield ให้แขกทั้งงานไปเลยก็สะดวกดีเหมือนกันค่ะในช่วงนี้ face shield แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ราคาไม่ได้สูงไม่ได้แรงแบบก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คู่บ่าวสาวหลายคู่เลยก็เลือกที่จะแจก face shield ให้แขกเพื่อที่จะให้แขกรู้สึกสบายใจแล้วก็อุ่นใจที่จะมาร่วมงานมากยิ่งขึ้นค่ะก็นับว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในการที่จะหาของที่ระลึกให้แขกหาของชำร่วยให้แขกหรือว่าใครเลือกของชำร่วยไปแล้วจะเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้มาเพื่อให้แขกรู้สึกอุ่นใจขึ้นบีมว่าก็น่าจะเข้าท่าเหมือนกันค่ะค่ะและนอกจากนี้นะคะเรื่องของการเซ็นอวยพรค่ะบีมก็อยากจะแนะนำนะคะช่วงนี้จะมีบริการใหม่ของหลายเจ้าเลยค่ะออกมาให้บริการกันนะคะนั่นก็คือการสแกน QR code ก่อนที่จะเข้างานแทนการเซ็นอวยพรในสมุดอวยพรค่ะก็เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาจัดทำขึ้นมาค่ะให้แขกเนี่ยสามารถใช้มือถือสแกน QR code เหมือนกับสแกนในแอปพลิเคชันไทยชนะที่เวลาเราเข้าห้างสรรพสินค้าเข้าสถานที่ต่างๆเลยค่ะใช้ QR code เหมือนกันนะคะแล้วก็แขกเนี่ยสามารถจะพิมพ์อวยพรมาให้บ่าวสาวได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชันโดยที่ไม่ต้องจับปากกาไม่ต้องไปแออัดกันอยู่ที่บริเวณโต๊ะลงทะเบียนนานจนเกินไปนะคะบิมว่าก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่น่าสนใจค่ะแล้วก็น่าจะดูแปลกใหม่ทำให้งานแต่งของเราเนี่ยมีความเก๋ไก๋ได้มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ เท่าที่บีมเห็นมานะคะ ก็มีอยู่หลายเจ้าเหมือนกันที่ให้บริการค่ะ ถ้าใครอยากจะได้ contact นะคะ เดี๋ยวบีมจะขออนุญาตทิ้ง contact เอาไว้ที่บริเวณคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถไปตามดูกันได้เลยว่าแอปพลิเคชันเจ้าไหนน่าสนใจนะคะ แล้วก็เท่าที่ทราบมาก็เห็นว่าราคาไม่ได้แรงมากด้วยนะคะ แต่ว่าถือว่าเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความสบายใจให้แขกได้ไม่น้อยทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะคะ เรื่องของการงดการสัมผัสร่วมค่ะ ยังมีอีกหลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของพิธีการที่เป็นพิธีการรดน้ำสัง หรือว่าพิธีการรับไหว้หรือว่าพิธีการยกน้ำชาค่ะ ถ้าเป็นการยกน้ำชานะคะ ก็แนะนำว่าให้ทางโรงแรมทางสถานที่หรือว่าตัวบ่าวสาวเองในกรณีจัดงานที่บ้านเนี่ยเตรียมถ้วยชาไว้แยกต่างหากสำหรับแขกผู้ใหญ่แต่ละท่านไม่มีการใช้ถ้วยวนซ้ำก็จะช่วยในเรื่องของการลดการสัมผัสร่วมได้ ส่วนในพิธีของการรดน้ำสังนะคะ หรือว่าพิธีการรับไหว้ค่ะ ก็อย่างที่บีมบอกไปค่ะ ก็แนะนำให้มีเจ้าน้องเจ้าหน้าที่นะคะ ทีมงานหรือถ้าไม่มีทีมงานจริงๆ ก็ใช้เป็นญาติๆค่ะ มายืนบริเวณหน้าเวทีก่อนถึงจุดพิธีการนะคะ ปั๊มเจลแอลกอฮอล์ให้แขกก่อน แล้วก็หลังจากแขกเดินเข้าและเดินออกมาจากพิธีการค่ะ เช่นก่อนที่แขกจะเดินเข้ามารดน้ำสังให้บ่าวสาวเนี่ยก่อนจะจับสังก็ปั๊มเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ1ครั้ง พออวยพรเสร็จเดินออกมาก็ปั๊มเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออีก1ครั้ง ก็จะช่วยได้ในเรื่องของพิธีการต่างๆเหล่านี้ค่ะนอกจากนี้นะคะ เรื่องของการฝากถ่ายภาพนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงที่สถานการณ์ยังปกติอยู่นะคะ ก็จะมีแขกเนี่ยนิยมฝากทั้งช่างภาพแล้วก็น้องๆทีมแม่งานรันคิวเนี่ยถ่ายภาพมือถือให้กับแขกนะคะ ช่วงนี้ก็บิมแนะนำว่าถ้าลดได้เลี่ยงได้ก็น่าจะดีนะคะ ก็อาจจะมีการแปะป้ายขอความร่วมมือจากแขกค่ะ แล้วก็จัดสรรบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ ให้แขกสามารถถ่ายภาพมือถือด้วยตัวของแขกเองได้ โดยที่ไม่ต้องฝากน้องๆทีมงาน หรือว่าพี่ๆช่างภาพในการถ่ายภาพค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าถ้าเป็นแขกเราคงเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ ของบีมก็จะใช้วิธีการให้น้องทีมงานค่ะ ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็รับมือถือมาจากแขก แล้วก็ถ่ายรูปให้แขกอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำกันจริงๆแล้วก็แนะนำว่าให้แขกถ่ายด้วยตัวเองไม่ต้องฝากใครน่าจะดีที่สุดเลยค่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของการคัดกรองแขกก่อนที่จะเข้างานค่ะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าถ้าใครจัดงานแต่งงานตามโรงแรมค่ะ น่าจะสะดวกสบายมากเลย เพราะว่าแต่ละโรงแรมนะคะ มีมาตรการในการรองรับการตรวจคัดกรองก่อนที่แขกจะเดินเข้ามาในภายในโรงแรม หรือว่าภายในงานได้ดีมากๆค่ะ หลายที่เนี่ยเป็นเครื่องตรวจจับอุณหภูมินะคะ แบบที่เป็นกล้องสแกนแบบที่สนามบินเลยนะคะ บางที่ถึงขั้นมีตู้ฆ่าเชื้อให้แขกเดินผ่านเหมือนลอดอุโมงค์ก่อนที่จะเดินเข้ามาในโรงแรมด้วยนะคะ ก็ถือว่าสามารถจัดการได้ง่ายเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าบ่าวสาวคู่ไหนค่ะจัดงานที่บ้าน หรือว่าจัดงานในสถานที่ที่เป็นหอประชุมโรงเรียน หรือว่าเป็นสถานที่ให้เช่าที่ไม่มีการบริการตรงนี้ ไม่มีเจ้าหน้าที่ของสถานที่คอยอำนวยความสะดวกนะคะ บีมก็แนะนำว่าให้สามารถติดต่อโดยตรงกับทางอนามัยหรือว่า ทางสาธารณสุขค่ะ เพื่อที่จะขอทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลวิชาชีพ หรือว่าผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการคัดกรองมาประจำจุดประจำหน่วยให้กับงานแต่งของคุณได้ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่บีมจะฝากไว้สำหรับงานแต่งงานของ New Normal ค่ะบีมอยากให้บ่าวสาวทุกคู่นะคะที่กำลังจะแต่งงานในช่วงนี้เป็นต้นไปนะคะให้รีบจัดการบริหารจัดการทุกอย่างของตัวเองนะคะเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดนะคะเผื่อใจล่วงหน้านะคะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็อาจจะไม่แน่ไม่นอนนะคะมันจะเกิดอะไรได้ทุกเมื่อเลยแหละแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดค่ะยิ่งคุณมีที่ปรึกษาที่สามารถให้คำตอบที่ถูกต้องได้ดีมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์กับคู่ของคุณเองมากขึ้นเท่านั้นนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะก็คืออยากจะให้คู่บ่าวสาวนะคะได้ติดตามข้อมูลอยู่เสมอแล้วก็ในช่วงชีวิตที่ใช้ชีวิตปกติอยู่ทุกวันนี้นะคะเวลาที่เดินทางไปลองชุดไป ดูงานดูสถานที่ไปร่วมงานต่างๆหรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตประจำวันค่ะเตือนให้ตัวเองและคนรอบข้างใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะออกจากบ้านก็ล้างมือบ่อยๆใส่แมสนะคะแล้วก็ดูแลสุขอนามัยตัวเองนะคะงดการสัมผัสร่วมต่างๆเว้นระยะห่างอาศัย social distancing ช่วยให้สังคมของเราปลอดภัยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดในภาพรวมปลอดภัยแล้วรวมถึงคุณเองสุขภาพดีแล้วค่ะงานแต่งงานของคุณเนี่ยถ้าหากว่าถูกจัดเตรียมมาอย่างดีแล้วเนี่ยรับรองว่ายังไงงานแต่งงานของคุณก็จะผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยแน่นอนค่ะคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมงานไม่ต้องเครียดนะคะบีมบอกได้เลยว่าตั้งแต่ช่วงที่ก่อนจะล็อกดาวน์เคร่งเครียดมาเนี่ยบีมมีการดูแลงานในรูปแบบที่จะต้องใช้มาตรการความปลอดภัยแบบนี้มาไม่ต่ำกว่า10งานแล้วนะคะแล้วก็ช่วงที่หยุดล็อกดาวน์ไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จัดงานแต่พอหลังจากที่คลายล็อกเรียบร้อยนะคะบีมก็ได้ไปดูแลคู่บ่าวสาวที่จัดงานแล้วก็ดูแลกันแบบ New Normal เนี่ยแหละค่ะช่วยกันในการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ควบคุมตามมาตรฐานระบบระเบียบที่ทางรัฐให้ไว้นะคะรับรองว่าจัดได้แน่ๆค่ะไม่ต้องกังวลไปนะคะขอเพียงคุณมีมาตรการที่ชัดเจนมีคนดูแลที่สามารถช่วยคุณได้อย่างรู้จริงก็สามารถทำให้คุณจัดงานแต่งงานแบบ New Normal ได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ที่จะจัดงานในช่วงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะถ้าหากว่าคลิปนี้รู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันด้วยนะคะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าช่องนี้ของบีมนะคะมีประโยชน์อยากจะติดตามคลิปอื่นๆนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ channel นี้เลยทุกๆวันพุธเราจะมีคลิปใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันด้วยนะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ